สาเหตุที่เด็กกินนมแม่นะคะในช่วง 2-3 เดือนแรกขึ้นไปแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ถ่ายอุจจาระบ่อยเหมือนในช่วง 1 เดือนแรกที่กินนมแม่ สาเหตุเพราะว่าในนมแม่นะคะ นมส่วนหน้าที่มีน้ำตาลแลคโตสเยอะๆเนี่ยได้ลดน้อยลงแล้วนะคะ ไม่ได้กระตุ้นให้ลำไส้ของลูกถ่ายบ่อยแล้วนั่นเองค่ะ และก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือตัวที่ลูกของลูกเองนะคะ ก็คือลำไส้ของลูกเอง เพราะลำไส้เริ่มมีการปรับแล้วนะคะ สามารถดูดซึมสารน้ำสารอาหารที่อยู่ในน้ำนมของคุณแม่ได้ดี จึงทำให้เหลือกากที่กากนมนะคะ ที่เป็นกากอุจจาระเนี่ยเหลือน้อยลง อาจจะ 2-3 วันถ่ายที ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติไม่ได้หมายความว่าลูกของเราท้องผูกแต่อย่างใด การที่ลูก 2-3 วันถ่ายทีสำหรับการกินนมแม่อย่างเดียวนะคะ เน้นย้ำว่าต้องกินนมแม่อย่างเดียว แล้ว 2-3 วันถ่ายทีถือเป็นเรื่องปกติสำหรับเด็กอายุ 2-3 เดือนขึ้นไป ให้คุณแม่สังเกตอาการนะคะ ถ้าลูกของเราเนี่ยมีการเบ่งถ่ายยากหน้าดำหน้าแดงหรือถ่ายกว่าจะถ่ายแต่ทีร้องไห้งอแงปวดท้องมาก หรือลักษณะอุจจาระเป็นก้อนแข็ง อันนั้นถึงเรียกว่าท้องผูก ซึ่ง จะไม่ค่อยพบในเด็กที่กินนมแม่ 100% เพราะฉะนั้นคุณแม่อย่ากังวลไปนะคะ ถ้าลูก 2-3 วันยังไม่ถ่ายก็คุณแม่ดื่มน้ำเยอะๆ กินอาหารที่มีกากใยเยอะๆนะคะ ก็จะกระตุ้นนะคะ ระบบลำไส้ให้ลูกของเราเนี่ยถ่ายได้ดีเช่น